เห็นว่ามีเป็นเทศกาลอาหารนะ อ่าอีสาน เหนือด้วยไหม มีเหนือด้วยปะ อีสานเหนือก็เลยเอาเพลงอีสานมาด้วยไง กับเพลงคิดฮอดทุกคนครับ โอเค จ้า เนื้อเยอะด้วยเพลงนี้กลัวลืมเหลือเกิน น้องนิดอุดรน้องพรขอนแก่น อุบลน้องแนนสาวแอนคนกาฬสินธุ์ เมืองเลยน้องอานอำนาจเจริญน้องพินร้อยเอ็ดคนชื่อกระถินน้องนรินทร์อยู่มุกดา สาวงามสกลสาวมนน้องคาย สารคามน้องอายสาววิไลเป็นคนบึงกาฬโคราชน้องสม นครพนมน้องตาลชัยภูมิน้องแอคนนั้นสาวอนันต์น้องบัวลำพู คิดฮอดทุกคนถึงโดนแล้วบ่พอนา เบอร์ที่ให้มายังเมมติดมือถืออยู่ บ่ได้โทรหา บ่ได้แปลว่าลืมโปรดรู้คนที่เคยไปมาสู่ ยังอยู่ในใจเสมอ สุรินทร์น้องอ่อนยโสธรน้องอ่ำ สาวบุรีรัมย์คนนางรองชื่อจอมเคยเจอ ศรีสะเกษน้องงามทุกน้ำจำได้เสมอถึงงานพรากใจอดเจอแต่หูนะเด้อ คิดฮอดทุกคน ไม่มีชื่อแม่เลยเขาบอก กาฬสินธุ์แม่กาฬสินธุ์ อะไรนะ โคราช ระยองด้วยเขาเขาไปทางนู้นน่ะ คิดฮอดทุกคนถึงโดนแล้วบ่พอนา เบอร์ที่ให้มายังเมมติดมือถืออยู่บ่ได้โทรหา บ่ได้แปลว่าลืมโปรดรู้วันที่เคยไปมาสู่ ยังอยู่ในใจเสมอ สุรินทร์น้องอ่อนยโสธรน้องอ่ำ สาวบุรีรัมย์คนนางรองชื่อจอมเคยเจอ ศรีสะเกษน้องงามทุกน้ำจำได้เสมอ ถึงงานพรากใจอดเจอแต่หูแน่เด้อ คิดฮอดทุกคน ถึงงานพรากใจอดเจอแต่หูแน่เด้อ คิดฮอดทุกคน ขอบคุณครับแม่ อาทิตย์ละวัน อ่า ไปทางอีสานแล้วเรียบร้อยนะครับคุณแม่ คิดถึงทุกคนแต่ชื่อมันถ้าเขียนหมดก็คงจะยาวเป็นโอ้โหเพลงประมาณชั่วโมงครึ่งอะครับ ขอบคุณครับ ของฝากครับผม อะไรแม่ขออาทิตย์ละวัน อาทิตย์ละวัน อาทิตย์ละสองวัน อาทิตย์ละเจ็ดวันเลยไหม ฉันรักเธอเหลือใจจะห้าม ฉันจึงไม่ถามถึงใครเอาไปอยู่นู้นได้ไง ถึงเธอมี ใครอยู่ในใจ หม่อมขอแล้วฮะ งามเลิศเพียงไหน ไม่สะเทือน นะ ไปเหนือแล้วไปอีสานแล้วกลับมาภาคกลางมั่งดีกว่า สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ